หมดแล้ว
มันก็ประมาณนั้นแหละ
รีวิวอ่ะเนี่ย
เมื่อค่ำๆเราก็ยังจัดอยู่นะจ๊ะ หาค่าปลาทูก่อน กับ All New Shape Colorado 6 เกียร์ 6 สปีด รถมีอาการอืดวิ่งไม่ออก ไฟเด้ง ได้ทำการตรวจเช็ค ขาดอีก 4,100,000 ครับ ผมจะทำการอุด EGR แล้วก็ล้างระบบ ID แล้วก็ถ่ายของเหลว ทั้งหมดเลยครับ ของเหลวทั้งหมดน้ำมันเกียร์เฟืองท้าย ไส้กรองดีเซล2ลูก กรองน้ำมันเครื่อง
ของแท้เปล่า
สังเคราะห์แท้ครับเดโลสังเคราะห์ร้อย
เท่าไหร่ป๋องอะไรครับป๋องอะไร
พันกว่าบาทครับพันนิดๆ
ของแท้ต้อง 3,000 ขึ้น
อ้าวอันนี้เขามันลดราคาครับ
กูไม่น่าซื้อของแพงเลย
ใช้ 12,000 นี่ก็โอเคแล้วครับหมื่นที่ 22,000 กิโลไม่มีอืด ตามนั้นนะจ๊ะ ร้อน